สวัสดีครับ พอนึกขึ้นได้ แดดแรงมากเลยนะ พอดีมีคนถามนะครับ มีท่านผู้ชมถามว่า หลังจากที่ติดบังโคลนแล้วมีปัญหาอะไรไหมอ่า ตอนนี้ผมก็ใช้ไปแล้วเกือบปีนะครับ เกือบปีเลยแหละ สักครู่นะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือถ่ายสดๆเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรนะครับลุยอันนี้ล้อซ้ายด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปของของติดรถมานะครับ ที่ติดมาตั้งแต่แรก เราก็ถอดออกแล้วก็ใส่คืน อันนี้คลิปติดรถมาตั้งแต่ตอนแรกถอดออกแล้วก็ใส่คืนนะครับ สภาพบังโคลนที่ใช้ เกือบปีนะครับ เพราะว่าติดตั้งแต่ซื้อรถมาแล้วนี่จะเข้ารอบปีละ ส่วนด้านหลังนะครับ จะมีอีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้เห็นไหมครับ ชิ้นนี้ก็ของรถเหมือนกันครับ ติดรถเหมือนกันนะครับ ไม่มีการใส่น็อตเพิ่มนะครับ ด้านหลังซ้ายโอเคด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่หาเพิ่มนะครับ ตัวตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่หาเพิ่มมาใส่นะครับ ส่วนตัวเกียร์ปล่อยตัวนี้ อืมจำไม่ได้ครับนะครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนด้านล่างไอตัวที่มีรูอีกรูหนึ่งด้านนี้นะครับอุ้ยข้างในนู่นนะครับ ที่บอกว่าตอนแรกว่าจะติด แต่ครั้นี้ไม่ติดไม่ติดก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ยังอยู่นะยังอยู่ดีครับ ดูร่องรอยการใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่มีการสาดโคลนไปด้านข้างเห็นไหมครับ ดีมากครับ นี่ อันนี้ตัวที่หาเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ด้านขวาหน้านะครับ ส่วนตัวเนี้ยผมจำไม่ได้ มันน่าจะเป็นของรถไหมนะครับ ก็คือไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนข้างในที่บอกว่าจะใส่เกียร์ปล่อยไหมครับ ด้านล่าง ก็ไม่ใส่ ไม่ใส่มันก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับร่องรอยก็คือไม่มีปัญหาอะไร การสาดโคลนด้านข้างก็ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าโอเค ยางมันก็ดีด้วยแหละ ยางทูเรนซ่าตัวนี้เนาะ ด้านหลังขวานะครับ เห็นไหมครับ สองตัวก็ยังปกติตัวนี้เป็นของติดรถมานะครับ เนี่ยมันเป็นเหมือนตัวนี้ครับ พอเราแกะออกปุ๊บ เราก็เอาเสียบคืน เอาบังโคลนใส่แล้วก็เสียบคืน เอาบังโคลนใส่แล้วก็เสียบคืนนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นของติดรถเหมือนกันนะครับ ก็ปกตินะครับ เนี่ยร่องรอยก็คือยังไม่ได้ล้างยังไม่อะไรก็ตามร่องรอยที่เห็นนะครับโอเคนะ ก็ขอให้ทุกคนเลือกซื้อเลือกซื้อนะครับ ร้านดีๆนะครับ ร้านที่เขาส่งดีๆ หนัง เนื้อสภาพพลาสติกดีๆนะครับ ส่วนด้านหลังบอกเลยว่าเอาเรามาเรามาดูด้านหลังนะครับ ก็คือยังไงมีฝุ่นแน่นอนบอกเลย veloz นะครับแต่ถามว่ามีฝุ่นเหมือนเดิม มีแล้วจะติดทำไม ลดน้อยลงครับ ดีกว่าเดิมเยอะ แต่ก็ถือว่ามีครับ โอเคครับ